อ่าตัวนี้ก็จะเป็นหลัก หลัก DIY เสาหลัก DIY ของเรานั่นเองนะครับอันนี้ใช้เป็น สวัสดีครับมาพบกับช่องมินตราการ์เด้นอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้เราพามาดูเงินไหลมาด่างนะครับเพื่อนๆอ่าที่เห็นอยู่ข้างหน้าของเรา อ่าต้นนี้นะครับก็คือเราซื้อมานะครับแล้วคราวนี้อ่าเกิดการ ไม่ค่อยเจริญเติบโตเนาะเพื่อนๆเราก็เลยทำการเปลี่ยนดินแล้วก็ อ่านำไปอบนะครับอันนี้เข้าถุงอบมาแล้วสักอ่าระยะหนึ่งนะครับประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้คือเขาเริ่มมีความสวยงามนะครับแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นแล้วนะครับจากแต่ก่อน อ่าแต่ว่าอ่าลักษณะของ เงินไหลมาด่างต้นนี้นะครับก็คือเขาจะขึ้นขึ้นต้นสูงขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆจะจะไม่เป็นกอนะครับ อ่าดังนั้นวันนี้เราก็อยากให้เขาเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าโดยธรรมชาติของเงินไหลมาด่างก็คืออ่าเป็นตระกูล Syngonium เนี่ยครับถ้าเกิดเขาเกิดอ่าลำต้นสูงขึ้นนะครับเขาจะมีลักษณะการเลื้อยการเฟื้อยลงด้านล่างนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรให้เขายึดเกาะเนาะอ่าดังนั้นปัญหาที่ตามมาก็คือจะทำให้เขาใบเล็กลงนะครับเพื่อนๆอ่าใบเขาก็จะเล็กลงเหลือแต่อ่าเหลือแต่ไหลเหลือแต่ยอดของเขานะครับก็เลื้อยไปตามพื้นอย่างเงี้ยครับทำให้เขาไม่โตนะครับเพื่อนๆ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเรามีอ่า อะไรให้เขายึดเกาะขึ้นมาเนี่ยครับใบเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการกลายร่างร่างสามร่างสี่ไปเรื่อยๆนะครับก็จะให้ทำให้เขาเนี่ยมีความสวยงามเนาะสามารถอ่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับอ่าดังนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยนะครับเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นแล้วก็จะทำ อ่าที่เกาะให้เขาด้วยนะครับ อ่าครับโดยอ่ากระถางที่จะใช้นะครับอ่าเป็นเป็นกระถางตัวนี้นะครับ อ่าโตขึ้นมาหน่อยเนาะเพื่อที่จะให้รากเขาสามารถอ่าขยายตัวสามารถหาอาหารได้เยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆอ่าต้นเขาก็จะใหญ่กอเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับอ่าเบื้องต้นนะครับอันนี้ผมจะใช้กาบมะพร้าวรองที่ก้นกระถางนะครับอันนี้ช่วยเรื่องอ่าการกักเก็บความชุ่มชื้นเนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีนะครับทำให้กระถางเราโปร่ง อ่าแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของดิน อ่าดินเขาก็จะ ชอบดินที่ค่อนข้างโปร่งนะครับเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้เราก็จะหาวัสดุตามที่เราเรามีเนาะเราไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อมาเพิ่มนะครับปกติแล้วเขาจะใช้พวกอ่ากาบมะพร้าวใช้เป็นอ่าเพอร์ไลท์นะครับเพื่อนๆเพื่อช่วยในการให้ดินเขานั้นโปร่งอ่าแต่ว่าหลักๆนะครับอันนี้เราจะปรุงเองนะครับอันนี้ผมจะมีอ่า เศษถ่านนะครับเป็นถ่านอ่า เศษเล็กๆนะครับอันนี้ผมไปเอามาจากถุงถ่านที่ใช้แล้วเนาะอ่าก็ผสมเข้าไปในดินด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นดินปลูกที่ซื้อมาเนาะแล้วก็ผสมกับใบก้ามปูหมักนะครับอ่าใบก้ามปูหมักก็มีแล้วก็ในส่วนของตัว อ่ากาบมะพร้าวสับนะครับ ก็มีเหมือนกัน อันนี้จะช่วยในเรื่องของอ่าการทำให้ดินเขาโปร่งนั่นเองนะครับ เพื่อนๆ คือเขาจะชอบความโปร่ง แต่ไม่ชอบดินแฉะดินอุ้มน้ำนะครับ ก็จะได้เป็นสูตรดินพิเศษของเราขึ้นมานะครับอ่าเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะใส่ใส่ดินลงไปในกระถางก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้จะกะดูก่อนนะครับ เพราะว่าจะใช้ จะใช้ดินในกระถางเดิมเขาด้วย อ่ามาถึงกระถางเดิมของเรานะครับ อ่า อ่าการเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้มือกดที่ กดที่โคนต้นของเขานะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะอ่าเอาให้แน่นๆก่อน รากเขากำลังเดินสวยแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็คือผลพวงมาจากการอบนะครับเพื่อนๆ คือก่อนหน้าเนี่ยรากเขาตัวนี้เขาจะไม่ค่อยเดินแล้วมีอาการช้ำอาการเน่าเนื่องจากการระบายน้ำได้ไม่ค่อยดี อ่าสูตรที่เราใช้ตอนนั้นจะเป็นผสมทรายด้วยนะครับ เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย ก็คือช่วยเรื่องการร่วนอ่าการระบายน้ำนะครับเพื่อนๆ ก็ผลที่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจครับ ต้นเขาใหญ่ขึ้นแล้วก็รากเขาเดินได้ดีขึ้นนะครับ อ่าเราก็จะใช้ทั้งหมดนี้นะครับ ลงไปในกระถางใหม่เนาะ กลัวกลัวแต่เขาแตกนะครับ เพราะว่าทรายเขาจะค่อนข้าง ค่อนข้างโปร่ง จะพยายามให้เขาเสียหายน้อยที่สุดนะครับ เพื่อนๆอ่าได้อยู่ โอเค จากนั้นเราก็จะเติมดินใหม่เข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าทรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เขาอยู่ตรงกลางก็พอเนาะ เดี๋ยวเราจะมีมีหลักยึดเกาะให้เขาอีกทีนึง เนี่ยครับ สังเกตว่ารากเขาก็จะลอยอยู่ข้างบนนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดไม่มีอะไรให้เขาเกาะเนี่ยครับ แล้วคราวนี้เขาก็จะออกแนวแบบ แนวเหี่ยวแห้งไปเองเนาะ เนี่ยครับ เริ่มแห้งแล้ว อ่า ได้ยินเสียงฝนไหมครับเพื่อนๆ <laughs> พอดีฝนตกนะครับ เย็นสบายเลยทั้งลมทั้งฝนช่วงนี้ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ค่อย เสียงไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับเขาก็ สวยมีเสน่ห์เนาะอ่า ไม้ด่างนะครับตระกูล Syngonium เดี๋ยวเติมไปประมาณนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราลดน้ำเดี๋ยวเขาก็จะยุบลงไปนิดนึงให้พอดีแบบมีขอบกระถางหน่อย อ่าเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ไม่กระเด็นออกมานอกกระถางนะครับ จะได้ไม่เปื้อนบริเวณรอบข้างอ่าไม่ต้องกดเขานะครับ ปล่อยเขายุบลงไปเอง เดี๋ยวรากแน่น เดี๋ยวมันแน่นเกินไปรากเขาจะเดิน เดินยากนะครับ อ่าแล้วก็ที่ ที่เราจะใช้นะครับ นี่เลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นหลัก หลัก DIY เสาหลัก DIY ของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ มาตัด ตัดแล้วก็หุ้มด้วยกาบมะพร้าวนะครับ อ่า อันนี้ อ่า หุ้ม หุ้มด้วยกาบมะพร้าวแล้วก็รัดด้วยลวดนะครับ อันนี้เก็บ เก็บลวด อ่า ปลายลวด ให้ดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราจับเนี่ยมันจะบาดมือเอาแทงโดนมือ อ่านะครับ ก็จะได้แบบนี้มาเนาะอันนี้สำหรับให้เขายึดเกาะนะครับ ส่วนกาบมะพร้าวอันนี้ก็ไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับเพื่อให้สารแทนนินเขาออกเวลาเรารดน้ำมันจะได้ไม่ไหลลงไปในกระถางของเรา เดี๋ยวจะมีปัญหากับต้นพืชของเราได้ อ่าส่วนการปักหลักนั้นนะครับ ก็หามุมหาองศานะครับว่าอ่าเราจะให้เขาเลื้อยขึ้นตรงไหนแล้วเลื้อยแล้วอ่ามีฟอร์มที่สวยงามนะครับ ไม่ ไม่เอียงไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเนาะอ่าผมก็จะลงประมาณแถวๆนี้นะครับ อ่าลงไปให้สุดเลยตรงจุด มาเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับอ่าอันนี้ดินเขายังยังไม่แน่นนะครับ เพื่อนๆอาจจะโคลงเคงนิดนึงแต่ว่าถ้าเรารดน้ำไปก็เดี๋ยวหลักเขาจะแน่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็ได้มุมสวยๆมาแล้วนะครับ เพื่อนๆ อ่าตรงนี้เดี๋ยวรากเขาก็จะมายึดเกาะเองนะครับ แต่ว่า เราจะจัดด้วยการหาหาอะไรมามารั้งน้องเขาเข้าไปหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเขายึดเข้าไปหาหลักเนาะ อ่าผมจะใช้เป็นเชือกฟางนะครับ มาดึงน้องเขาเข้าไปชิดกับตัว หลักของเรา อ่า อันนี้ก็รัดเบาๆพอเนาะพอพยุงเขาอยู่นะเพียงเท่านี้นะครับ ต้นเงินไหลมาด่างของเราก็จะได้หลักเกาะสวยๆแล้วนะครับอ่าพร้อมที่จะเจริญเติบโตเนาะแล้วก็อ่าเลื้อยขึ้นมามีใบใหญ่มียอดขึ้นมาใหม่ๆได้สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ส่วนการดูแลนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้รดน้ำวันละครั้งเนาะเขาชอบอ่าความชุ่มชื้นนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะไม่ชอบความแฉะแล้วก็อ่าส่วนแสงแดดนั้นก็อ่าโดนแดดช่วงเช้าได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าถ้า อ่าต้องโดนแดดจริงๆก็เลี้ยงภายใต้สแลนก็ได้นะครับ อ่าเพียงเท่านี้ต้นเงินไหลมาของเราก็จะมีการเจริญเติบโตต้นใหญ่ใบสวยนะครับ สามารถกลายร่างเป็นร่างสองร่างสามขึ้นไปต่อได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอ่าเหมือนกันถ้าเกิดมี อ่า ไหลเขาออกมาก็ยึดขึ้นกอนะครับ ถ้าไม่ขึ้นกอเขาก็จะเลื้อยลงพื้นแล้วก็ไม่มีใบไม่มียอดที่สวยนะครับเพื่อนๆ อ่าแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่เลือกใช้อ่าเป็นท่อ พี วี ซี ในการทำหลักให้เขานะครับเนี่ยครับ ตรงส่วนปลายเนี่ยเราสามารถต่อขึ้นอีกได้นะครับเพื่อนๆอ่าถ้าเกิดว่าต้นเงินไหลมาของเราเลื้อยมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเขาอาจจะไม่มีอะไรยึดเกาะแล้ว ก็อาจจะทำให้ต้นเขาไม่โตต่อนะครับ เราสามารถนำข้อต่อนะครับ มาต่อตรงนี้แล้วก็เอาท่อ พี วี ซี มาต่อให้สูงขึ้นได้ น้องเขาก็จะได้เจริญเติบโตต่อขึ้นไปได้นะครับเพื่อนๆ อ่านี่ก็เป็นข้อดีของการใช้ท่อ พี วี ซี เนาะ อ่าสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจเนาะอยากทำหลักให้กับต้นเงินไหลมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอ่าพวกออมชมพูพวกอ่าพิงสเปซนะครับ สามารถใช้ด้วยกันหมดทั้งหมดได้เลยนะครับ อ่าก็สามารถนำ วิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ เป็นวิธีการแบบ DIY แบบง่ายๆเนาะที่เราสามารถทำเองได้นะครับเพื่อนๆอ่าถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ